แม่ you นึกว่า you คือใช่ เธอคือฉันก็สงสัยว่าแบบ เอ๊ะ ทำไมแม่แชร์วะ พอฉันก็มองในคลิป ฉันก็คิดในใจแล้วว่า เออแม่ต้องแบบคิดว่าไออะเป็นเขาแน่ๆ เพราะว่าแม่สีผมไอแบบอาจจะใกล้เคียงกับน้องเขาไง แล้วก็ไอก็เลยแคปหน้าจอแล้วไอก็ถามแม่ว่าแบบ เอ้ย ดูดู บี เอ็น เค ด้วยหรอ แบบรู้จักด้วยหรอ เพราะว่าแม่ไอไม่ค่อยติดตาม T-pop คือไม่ได้รู้จักวงการ T-pop อยู่แล้วไง เกิดมารู้จักแค่ 4EVE ก็ถือว่ายิ่งใหญ่มากแล้วสำหรับคุณหญิงแม่ แล้วก็แม่ก็บอกว่าอ้าวก็ลูกไงก็ลูกเต้นสวยแม่ก็เลยแชร์ให้เพื่อนดู โอ้โธอีเฮนน่านี่เฮ้ย mother oh no <laughs> ไม่ใช่ลูกค่ะ ลูกสาวอยู่นี่เนาะโอ้จำลูกตัวเองไม่ได้ แม่ก็เลยวอยมา โอ้ ลูกแม่ขอโทษ <laughs> ขอโทษ แม่ขอโทษฉันว่าฉันแล้วก็บอกว่าคิดว่าเป็นลูกประมาณนั้น ก็น่ารักดี ประมาณนั้น <laughs> เอ้าจริงๆ ก็แบบเออ มันก็เป็นมุมตลกเฮฮาดีอะคือไอไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้ว แต่ไอแบบรู้ในใจแล้วว่าเออแม่ต้องแบบใช่แน่ๆ ยังไงแม่ก็ต้องคิดว่าเป็นฉัน